สวัสดีเจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาสรุปภาพรวมราคาทองคำสถานการณ์ข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นรวม 400 บาทต่อบาททองคำเมื่อเทียบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นะคะนับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ 44,550 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทอ่อนค่าระหว่างบริเวณ 33.68 ถึง 34.05 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ เป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศ ภาพรวมราคาทองนะคะ ปรับตัวขึ้นรวม 33% นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ราคาทองคำสปอตนะคะ สัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นทุบสถิติสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นะคะ ที่บริเวณ 2,790 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์โดยได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จากความกังวลสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่ยังคงยืดเยื้อ และความไม่แน่นอนผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่มีขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายน รวมถึงคาดการณ์ธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงไม่ถึง 0.50% ในช่วงที่เหลือของปีนี้ ขณะที่ช่วงปลายสัปดาห์นะคะ ทองคำปรับตัวลงแรงจากแรงเทขายทำกำไรหลังจากราคาปรับตัวขึ้นสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ ในช่วงที่ผ่านมาและแรงกดดันจากการฟื้นตัวขึ้นของค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สัปดาห์หน้า 4-8 พฤศจิกายน มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะการประชุมคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน FOMC ของเฟดวันที่ 6-7 พฤศจิกายน และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะคะ คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ วันที่ 5 พฤศจิกายน ซึ่งคาดว่าตั้งแต่การเริ่มการเลือกตั้งจนถึงการนับคะแนนและทราบผล ราคาทองคำจะเคลื่อนไหวผันผวนขึ้นและลงนะคะอย่างหนักจากสถิติการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมานอกจากนี้นะคะ ติดตามการเปิดเผยยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานประจำเดือนกันยายน ดุลการค้าเดือนกันยายน ดัชนี PMI ภาคการบริการของสถาบัน ISM ประจำเดือนตุลาคม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของรัฐมิชิแกน ประจำเดือนพฤศจิกายน ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ นอกจากนี้นะคะ ติดตามการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษ BOE แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,716 ดอลลาร์และ 2,705 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,670 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะ อยู่ที่บริเวณ 2,745 ดอลลาร์และ 2,758 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,770 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมา ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 44,000 บาท ขาย 44,100 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 43,206 บาท ขาย 44,600 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ